ฮอดแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุขูสุคนเด้อมาฮอดแล้วมื้อนี้
เด้อรถเด้อ
ไป
ใหม่ๆสดๆอร่อยทุกร้าน
พามันไปใส่เนาะมื้อนี้รัดจังก้า สบายดีพี่น้องเนาะเบิดสุขูสุคนเด้อมื้อนี้รัดจังสิพาเบิดสุขูสุคนมาขอพรเนาะก็อย่างที่ว่าไปเนาะรัดจังสิเมื่ออยู่บ้านแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยอยากมา
ไหว้พระนครปฐมกันเด้อทุกคน
ไหว้พระนะคะขอพรเนาะเป็นความสุขนะคะความสบายใจ <laughs> สันมันก็บ่สบายใจเนาะ อยาก หา สิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนาะพี่น้องเนาะมองนี้ก็เป็นวัดที่ ดังเนาะพี่น้องเนาะก็อยากมาสักการะบูชาเนาะคะเป็นวันหยุดมื้อนี้ก็ได้สาวหลามานำสาวตองมานำ เนาะ พากันย่างไปรถกำลังหลั่งเข้ามาคนเข้ามาไหว้หลายหลายมื้อนี้มาไหว้หลวงพ่อ สมหวังเนาะ
บริการรถกอล์ฟมีทุกคันนะครับที่ได้เลยนะครับบริการรถกอล์ฟมีทุกคัน
หลวงพ่อวัด บางพระพี่น้อง อยู่จังหวัดนครปฐมเด้อ
ไปแอบเบิ่งบ่
ห่างจากกรุงเทพ46 กิโลเนาะพี่น้องรัดจังกับพาพี่น้องมา
ช่วยเหลือคนพิการนะครับทำบุญทุก20 บาทรับสติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่นนะครับก็ทำให้ครบ 20
ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ไป เอาไปรับแลกเงินกัน ค่ะ
รับก่อนค่ะ
ขอประกาศอนุโมทนา กับคุณชยพรศรี
แลกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แบ่ง20เดี๋ยวไปหยอดหลายๆตู้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป เอา ดอกไม้สักการะบูชา ไปมืดๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ เรา
แลกมาแล้วบอก
หลวงพ่อสมหวัง
สาวๆแลกมาแล้วพี่น้องฝากหยอด
วันนี้
ยังจะแลก
ก็
แบงมาเนาะ
เรียนพิเศษนี้
สบายดีสบาย <laughs> สบายดีเบิดมือพี่น้อง
ขอท่านใดจะ พิการทางสมองเด็กที่สนามนะครับ เงิน20 บาทของท่านนี้ ทางวัด
ไปของเฮา
พระเดือนหน้า
นี่ก็มาแลก
ก็จะเดินทางไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษ
ดอกไม้กันเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะบูชากัน
ประจำจังหวัดแพร่
ของอยู่พี่ได้ซองอันนึง
และก็ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่านนะครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษนี้ที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ได้แล้วพี่น้องไปเอาไปขอพรกันนะพี่น้อง
นะครับ สงเคราะห์เด็กทุกคนสามารถ
พี่น้อง พากันไปพี่น้อง
20 บาทขึ้นไป
ตามเราจังมาเลย
จะได้รับแจกสติ๊กเกอร์หลวงพ่อสมหวังชุดพิเศษนะครับ
ได้อันนี้มาแล้ว อุ้ย คนหลายแห้งพี่น้อง
ปิดทองขอพรหลวงพ่อสมหวังแล้วนะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
พอที่จะเหลือแบ่งปันให้กับเด็กพิการทางสมองเพื่อเป็นค่าอาหารเป็นค่านมค่าแพมเพิร์สให้กับน้อง
ไหว้กันนะพี่น้องเนาะ จุดที่หนึ่งอยู่ที่ไหนนะคะ
นะครับสามารถแวะบริจาคตรงจุดนี้
ด้านบนนะครับจุดที่2อยู่ด้านล่างจุดที่3อยู่ในตึกนะครับ
นะครับเรามีสติ๊กเกอร์หลวงพ่อสมหวังมอบให้ท่านนะครับท่านบริจาคที่จุดนี้เรามีสติ๊กเกอร์มอบให้ครับวันนี้มีสติ๊กเกอร์อยู่ไม่เยอะนะครับสติ๊กเกอร์หลวงพ่อสมหวัง
ที่หนึ่งหนึ่งสองสามเนาะพี่น้องเนาะ ที่สองครั้งที่หนึ่งอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็
มีอยู่ไม่เยอะ
ที่สองบอนนี่เนาะแล้วก็ที่สามที่เป็นฝั่งนี้เนาะพี่น้องไปไปฟังบนกัน
ทองกับหลวงพ่อสมหวังด้านบนนะครับ
อันนี้สิเป็นคนที่กระเจ้าสมหวังเนาะมาถวาย
สำหรับสาธุชนที่เดินทางมาใหม่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ
ไก่เนาะถวายสร้างเนาะก็แล้วแต่ผู้ใดสิ
เปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองศาลาด้านนู้นนะครับเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทอง
โบดบนอีหยังกันไว้นะคะจึงรับพรเนาะพี่น้อง
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับที่ศาลาด้านนู้นแล้วก็นะครับ
อันนี้ ญาติพี่น้องเฮาก็กำลังสิ พากันขอพรอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ
ท่านใดจะแลกสตางค์แรายการครับ
เพื่อ
เรามาเพิ่มบุญของเราไว้แล้วก็มาแผ่บุญ
ช่อดอกไม้
แผ่บุญก็อุทิศให้ญาติพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ได้
คนสมานกินแก้วพร้อมครอบครัวหนึ่งตารางวา 100 บาทรับวัตถุมงคลด้านในจ้ะขอประกาศอนุโมทนา
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัดน้ำใจให้เด็กพิการทางสมอง น้องๆเป็นผู้โอกาสนะครับน้องๆเป็นผู้ด้อยโอกาส
ศรัทธาของคุณสุพจน์
นะครับก็
นามสกุลว่าอาภา
ไปจุดแรกของ
ครั้งหนึ่งผู้ด้อยโอกาสถือว่า
พรใช่ไหม ตารางวา
องค์ใหญ่แห้งเลยพี่น้อง
เป็นกุศล เป็นกุศลเพราะว่า โอกาสก็คือนะครับ นะครับสำหรับเด็กพิการทางสมอง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอพรข้างบนเนาะรักจัง
ขอ
ขอพร
จะหย่อนปันน้ำใจให้น้องก็ได้นะครับ
ตะกวางนั้นมากำลังขึ้นมา
หากท่านใดจะรับสติ๊กเกอร์หลวงพ่อสมหวังพิเศษ
เราก็เลือก
ขอนับถือ
เราจิตก็ได้กินให้สบายใจ
นะครับเพราะว่า
ทำงานก็ขอให้เจ้านายก็เงินเดือนขึ้นกันแล้วกันถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ขายดีมีกำไรเยอะๆจะได้เป็นเศรษฐีกันไวๆจะได้รวยกันเร็วๆเลย
คนก็สิหลายแห้งเนาะ ที่มาหาขอโศกขอลาภหลวงพ่อสมหวังรักจังสมหวังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้อง
ข้าวจะให้ขาดหม้อคอใจขาดสร้อยนิ้วใจขาดแหวนข้อมือใจขาดกำไร
มารับบุญรับพรนำ
ขอพรอะไรไว้กับหลวงพ่อสมหวังขอให้สมหวัง
เป็นวัน
สมหวัง สมหวังอย่างที่ขอตามปั๊บเราราปุ๊บราเร็วๆจะได้สมหวังเร็วๆอยากจะสมหวังเร็วๆตั้งปุ๊บลาปั๊บเลยเด้อ
คนหลายแห้ง
เดี๋ยวจัดแถวตรงนี้หน่อย
ปิดทอง
ทำไมแถวมันถึงยาว
ปิดทองหลวงพ่อสมหวังเด้อผู้ใดบ่เคยเบิ่ง
เดี๋ยวจัดแถวตรงนี้ใหม่
มาเบิ่งพร้อมรับจังเด้อ
บางงั้นมั่วบางงั้นมั่วนะ เดี๋ยวจัดแถวใหม่จัดแถวใหม่ ข้างในโอ้โหตรงนี้ลมมันดีจริงนะ ไอ้เพชรลาย07 07มาตรงนี้เลยก่อนแล้วไปพื้นมันร้อน เอามาแล้วนะ
สมหวังทำมาค้าขาย
07 07
ให้เฮง ร่ำรวย
ชิดขยับออกนิดหนึ่งขยับออกนิดหนึ่ง
กลับมา
ไอ้ตรงไหนร้อนก็เราไปยืนมาชิดตรงนี้ชิดเชือกไว้ชิดเชือกไว้ชิดเชือกไว้ เสื้อขาวเข้าใจทำตัด ทำเป็นสองแถวมาให้ข้างนอกขยับมาเรื่อยๆเอาเลยสองแถวแบบข้างใน
ไปพี่น้องต่อแถว จักแถวอยู่ทางใด
ชิดเข้ามาเรื่อยๆชิดเข้ามา ขยับเอาแต่ผลไม้มา เมื่อราผลไม้เสร็จแล้วทองแผ่นแรกมาครับซ้ายมือปิดที่นิ้วมือกันก่อน
ใหญ่ มาด้านหลังแล้วพี่น้อง มาต่อคิว
ปิดที่นิ้วมือกันก่อน
ขอพรนะคะ
พอเราเกิดมานี่หลุดจากท้องแม่นี่มือและอันดับแรกเลยไขว่นะ ถ้าทำงานข้าราชการก็ขอยศเงินเดือนตาม ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ขายดีมีกำไรเยอะๆจะได้เป็นเศรษฐีกันไวๆจะได้รวยกันเร็วๆข้าวจะให้ขาดหม้อคอจะให้ขาดสร้อยนิ้วจะให้ขาดแหวนข้อมือจะให้ขาดกำไร อธิษฐานขอพรอะไรไว้กับหลวงพ่อสมหวังขอให้สมหวัง สมหวังสมหวัง จะเป็นพุ่มพระป่านี่ก็ดีก่อนจะเสียบก่อนจะใส่หันหน้าเข้าหาหลวงพ่อตั้งจิตอธิษฐานหลวงพ่อเจ้าคะหลวงพ่อเจ้าขา วันนี้เรามาสร้างบุญใหญ่เป็นกำไรชีวิตนะ มาช่วยหลวงพ่อซื้อที่15 ไร่ จ้ะขออนุโมทนาครับอ่ะผู้สร้างผู้สมผู้บุญบารมีชาติหน้ามีจริงขอให้มีที่ทำมาหากิน
ใกล้สิฮอดแล้ว
ส่วนตัวสัก50 ไร่หรือ100 ไร่ มีนาปังให้เขาเช่ามีนาดำให้เขาทำเราก็นั่งชันเข่าเก็บค่าเช่ากินให้สบายใจ ขอให้มีทองยาเป็นแขนขอให้มีเงินเป็นกระสอบเอาไว้ลูกหลานลากเข้าลากออกเราก็สบายใจ เจ๊จ๋าพี่ชายเสื้อสีฟ้าสะพายเป้ กระเป๋าหนัง ออกฝามือเลยพี่ ออกฝามือเลยออกฝามือไปต่อเสร็จแล้วมานี่เลย
มาหอดแล้วพี่น้อง
นะ เจ๊เสื้อสีส้มจ๋าอยู่ตรงที่อยู่ตรงหลักได้ไหมเดินไปทำเป็นสองแถวทำเป็นสองแถว ซ้ายฝาซ้ายฝาอย่าเป็นการแซงคิวกันนะ <laughs> ขอไปก่อนอยู่ตรงนี้จอตรงนี้ก่อนจอตรงนี้ก่อนมาขยับมาขยับมาอันตรายเดี๋ยวธูปจะจิ้มเสื้อนะครับมาขยับมาแล้วขยับมา ขยับมาเลยครับขยับมา พี่ใหญ่ไม่ต้องมาแล้วพี่ใหญ่ต้องไปจุดธูปจุดเทียนก่อน <laughs> นะจ้าขออนุโมทนากับน้องด้วยนะร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละเท่าไหร่ก็ได้นะ
คนหลาย
เงินของน้องที่ใส่ตู้นะแม้จะ5 บาท10 บาท20 บาทเราก็ช่วยหลวงพ่อซื้อที่ตั้ง15 ไร่ นะจ้าขออนุโมทนาด้วยนะ ทำงานก็ขอให้เจ้านายรักเงินเดือนขึ้นกันแล้วกัน ขอให้เป็นเศรษฐีกันไวๆขอให้รวยกันเร็วๆเด้อข้าวจะให้ขาดหม้อคอจะให้ขาดสร้อยจ้าขออนุโมทนากับน้องสาวเสื้อเหลืองด้วยนะร่วมด้วยช่วยกัน20 บาทโตขึ้นไปขอให้เรียนให้เก่งๆนะลูกนะโตขึ้นขอให้เป็นเจ้าคนนายคน นะครับว่าไงพี่ใหญ่ ไหนล่ะดอกไม้ธูปเทียนไว้ไหนล่ะเรียบร้อยแล้วนะอ้าวโชคดีครับผมมาจากไหนแล้วเนี่ย
คนหลายแฮงพี่น้อง คน
โคศกหรือเปล่า
แล้วพี่น้องคนกำลังมาหลายแฮง
ไม่ใช่นะ การเมืองการอยู่แถวไหนพนมทวนไหม
ไปแล้ว
อ๋อมะขามเตี้ย
ตาปองยังอยู่นี่อยู่
พนมทวนแถวพนมทวนวัดหัวลัง ฮะ ไม่รู้จักนะ
เดี๋ยวหลังจากที่มาเฮ็ด
รู้นะ
อันนี้นำพี่น้อง
วัดหัวลังสำนักสงฆ์ตอนนั้นเป็นนัก จ้ะขออนุโมทนากับน้องสาวด้วยนะ ขออนุโมทนากับน้องสาวด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ขอให้รวยๆขอให้มีความสุขความ
อีก 20 บาท
เจริญธรรมของเรา
ทำงานก็ขอให้เจ้านายรับเงินเดือนขึ้น ว่าจะไปต้องก่อนโควิด3 เดือนที่แล้วนะท่านเอาซองมาให้
อาจารย์เขาทำบุญ
นะ ก็ไปช่วยเขา
หลายนะพี่น้องเขาทำบุญเป็น
ไปช่วยกันมาหลายปีเป็น 10ปีแล้วบอกตรงๆเลยช่วยทุกสารพัดนะ ครับ ร่วมโดยช่วยกันนะร่วมโดยช่วยกันทำตามกำลังศรัทธาของเราทำแล้วไม่เดือดร้อนต่อครอบครัวทำแล้วไม่เดือดร้อนต่อตัวเราบุญเป็นของเราทุกคนน้อยมากไม่เป็นไร นะครับ
สำหรับหนี้สงฆ์ให้ทำมาค้าขึ้น
อธิษฐานขอพรอะไรไว้กับหลวงพ่อสมหวังขอให้สมหวังสมหวังแล้วกันนะน้องนะทำงานก็ขอให้เจ้านายรักเงินเดือนขึ้น ขอให้เป็นเศรษฐีกันไวๆขอให้รวยกันเร็วๆ ครับผม คนไหนที่หยิบแผ่นทองมาไม่ครบอยู่ในถุงนี่นะครับฟรีมาแล้วจ้าหลานสาวคนสวยมาร่วมด้วยอีก100 บาท นะครับเลยเด้อ
คนหลายแห่งพี่น้อง
พระผลไม้เป็นของท่านทุกคนทานไม่ต้องเอามา ทานไม่ต้องเอามาเอาแต่ผลไม้มาอย่างเดียว ครับผม แวนเขาเตือนมาแล้วพวงมาลัยอย่าไปคล้องคอพระเด้อ พวงมาลัยอย่าไปไว้คุณฟังหัวไหล่พระเด้อท่านเป็นพระพุทธรูปนะจ๊ะท่านไม่ได้พระเอกลิเกชื่อดัง ท่านไม่ใช่นักร้องดีเด่น
ใหญ่แห้งพี่น้อง
นะ ท่านเป็นพระพุทธรูปนะครับ
สาธุขอให้พรสมความปรารถนาเด้อ
ไม่ต้องไปคล้องคอพระไม่ต้องวางไว้ข้างหัวไหล่พระนะ ถาดตะกร้าใส่ได้ ทองพวงมาลัยพระไม่เอาไม่เอา นะพระไม่ใช่นักร้องดังไม่ใช่ลิเกดัง นะครับ พระไม่ใช่ลิเกดังนักร้องดังเนอพวงมาลัยดอกไม้ก็ดีใส่ตะกร้าจ้า
ศรัทธาพี่น้อง ศรัทธา
ผลไม้สมหวังลาเลยจ้าตังปุ๊บลาปั๊บตังปั๊บแล้วลาปุ๊บ ลาเร็วๆจะได้สมหวังเร็วๆอยากจะสมหวังเร็วๆตังปุ๊บลาปั๊บ เพราะผลไม้เป็นของท่านทุกคนลาเอาไปทานที่รถทานที่บ้านได้เลยจ้า หรือจะทานข้างบนนี้ก็ได้ร้อนๆใหม่ๆสุกๆรับประกันคุณภาพ
พี่น้อง
20 บาทนี้หลวงพ่อท่านนะครับ ให้เด็กพิการแล้วเพราะฉะนั้นนะครับท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ
ในศาลกลางบางพระป้องกันคุณไสยนะคะเสนียด จันไรพี่น้อง ป้าไปรับพรข้างล่างแล้ว
ตั้งใจที่จะช่วยเหลือเด็กพิการทางสมองให้ครบทุกจังหวัดนะครับให้ครบทุกจังหวัดเพราะฉะนั้นนะครับจะสานต่อทุกจังหวัดนะครับจนกว่าจะครบจะสานต่อทุกจังหวัดจนกว่าจะครบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับหลวงพ่อท่านจะเป็นเจ้าภาพให้จนกว่าจะครบ
ขอให้เฮ็ด
และก็สติ๊กเกอร์